ว้า น้ำเย็นชื่นใจ ร้อนๆแบบนี้ ใครจะอาบน้ำอุ่นไหวล่ะ ก็ต้องอาบน้ำเย็นสิ แช่น้ำเย็นถึงใจไปเลยวู้ฮู้ เริ่มชักจะหนาวแล้วสิ รู้สึกตัวซีดๆยังไงก็ไม่รู้ โอ๊ย ขึ้นดีกว่า เอาละ เรียบร้อย เดี๋ยวเรา วันว่างๆแบบนี้เราไปเล่นเกมซะหน่อยดีกว่า ดีไหมดีไหม เล่นเกมซะหน่อยน่าจะดีนะ วันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่ด้วย นี่ เฮ้ย นี่เกมอะไรเนี่ย Sonic อย่างนั้นเหรอ อุ้ยน่าสนใจนะเนี่ย เหมือนว่าเมื่อไม่นานนี้เพิ่งมีหนังเรื่อง Sonic เข้าโรงมานี่นา เฮ้ย ขอเล่นซะหน่อยละกัน ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เข้าเกม โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่ๆก็มีแสงจ้าออกมา โอ้ยเจ็บตา โอ้โอ้โอ้ ว้าวว้าวโอ้ เดี๋ยวนะ นี่เรา ทะลุเข้ามาในเกมเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มี Sonic วิ่ง นั่นมัน Sonic เหรอ อุ้ย ใครอะ ทำไมตกลงไปตรงนั้น เกต เอ้ย นี่ เราดูเหมือนว่าเราจะเจอ Sonic เข้าใช่ไหม เฮ้ย ข้างบนนั้นตัวสีแดง เฮ้ย นั่นไง โห วิ่งไวมากเลย ตามไม่ทันเลย นี่เราอยู่ในเกมสินะ เฮ้ย นี่ มีคนหลุดเข้ามาในเกมนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ก็ด้วย โอ้ อุ้ย แมว แมว แมวที่ตัวเป็นเหมือน Sonic นี่มันอะไรกันคะเนี่ย อะไรอ่ะ ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้หรอ ว้า ตกน้ำ ตกน้ำเลย อุ้ย ชน อุ้ย Sonic เป็นผี น่ากลัว อุ้ย เมื่อกี้ตาแดงเลยอ่ะ ต้องเอายาหยอดตาให้หรือเปล่านะ เฮ้ย ตรงนี้มีทางขึ้นไปไหนด้วยอ่ะ ว่าแต่ตั้งแต่เราเข้ามานี่ อุ๊ย นี่ไง ยูนิคอร์น Sonic เราเจอเขาของยูนิคอร์น Sonic ตรงนี้ด้วย แหมกำลังจะบ่นเลยว่า ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย เจอ Sonic แค่ตัวเดียวเอง Sonic แบบว่าชิ้นส่วนของ Sonic ที่เราหาเจอนะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Sonic ไฟช็อตเหรอ อุ๊ย นายเจออะไรเข้าอ่ะเพื่อน นี่มันอะไรอ่ะ อ่ะ Sonic โอ้ Sonic Among Us เหรอ มี Sonic หลายอย่างเลยจริงๆด้วยนะ ฮึบ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อู้เกือบหล่นแน่ นาย ตรงนี้เจออะไรบ้างไหม อุ๊ย นี่มัน นี่ Iron Spider Sonic แหละ อุ้ย เจ๋งมาก อุ้ยนั่นมันอา Sonic นี่นะ อุ้ย เจอ Sonic สายฟ้าแหละ อุ้ย แปลงร่างได้ด้วย โอ้ สุดยอด นาย เจ๋งมากเลย นายเท่มากเลยเพื่อน อุ้ย เจอ Sonic ไฟช็อตอีกแล้ว อุ้ย นี่ Sonic เรืองแสงแล้ว Sonic สีดำ โอ้โห เยอะแยะเลย มี Sonic 1 Sonic 2 Sonic 3เยอะแยะไปหมดเลย อุ้ยนี่ ทุกตัววิ่งไวมากเลยอะดูดิ อุ้ย นี่มันถ้ำอะไรเนี่ย ดูดิ มีถ้ำน้ำตกอะไรอยู่ด้วย ไหนเข้าไปดูหน่อย อุ้ย อุ้ย เราเจอ Shadow Sonic ในน้ำตกเมื่อกี้ โอ้อุ้ย นี่ไง Shadow Sonic อุ้ย ตัวดำปีเลย เอาไปเร็ว ไปไหนอ๋อ กระโดดขึ้นไปบนนั้นได้ไหมอ่ะ อึบ อ้าว ไม่มี กระโดดไม่ขึ้นนะ ดูเหมือนว่าถ้าเราหาชิ้นส่วนของ Sonic เจอเราก็จะได้สะสม Sonic พันธุ์ใหม่ๆไปเรื่อยๆสินะ เฮ้ย ทางนี้ลงไปได้ปะฮึบ อุ้ย เฉียดฉิวเลย โห ดูที่นี่สิ ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ อุ้ย อุ้ย อยู่ๆก็ อุ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ โอ้ EXE Sonic โห ตาแดงเชียว น่ากลัวจัง ถ้าเราเก็บหมดนี่เราจะได้ออกไปจากที่นี่ไหมนะ เอ้ย ตรงนั้น เราต้องไปตรงนั้นอ่ะ เอ้ย ตกน้ำ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เก็บได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เก็บได้ด้วย นี่ เอเลี่ยน Sonic โอ้ เอเลี่ยน Sonic Sonic จากนอกโลกสินะ อุ้ย ตรงนี้ น่าหวาดเสียวมาก กลัวหล่นจังเลย เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า ดูเหมือนจะมีอะไรให้เก็บด้วยนะ เนี่ย ใครมาทำหมวกหล่นไว้ตรงนี้ อุ้ย นี่ Sonic นักสร้างเหรอ ก่อสร้าง อุ้ย ตรงนี้ก็มี นี่ Transparent Sonic โอ้ย Sonic ล่องหน ฮึบ โห นี่เราหา Sonic เจอ หาชิ้นส่วนของ Sonic เจอหลายตัวแล้วนะ สุดยอดเลย อุ้ย ตรงนั้น นี่มันอะไรเนี่ย ชุมนุม Sonic เหรอ เยอะแยะเลย เฮ้ย Sonic น่ากลัวมากเลย Sonic ตัวเมื่อกี้ เฮ้ยในนี้มีอะไรให้หาบ้างไหมอ่ะ อุ้ย นี่ พิกกี้ Sonic โอ้ย Sonic เป็นน้องหมู อุ้ยอันนั้นน่ะ เราต้องไปเก็บอันนั้นให้ได้ ว่าแต่มันจะกระโดดไปยังไงดีอะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนั้นได้หรือเปล่านะ อุ้ย อ๋ออันนี้เราเก็บไปแล้วเขายูนิคอร์นแหมตกใจหมดเลย นี่กระโดดไปอันนี้ฮึบ นี่ไง ฮึบนี่ Red Sonic Red Sonic สีแดง อุ้ยดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นคำใบ้ ว่ามี Sonic อะไรบ้างนะโหมีเยอะมากเลยอะ นี่เราหาเจอไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะอุ้ย Sonic น้องแมวนี่หาจากไหน ในน้ำมันจะไม่มี Sonic เลยจริงๆหรอฉันว่ามันต้องมีบ้างแหละไหน ตุ๋มลงมาดูเลยอุ้ยตัวเหลืองๆเล่นวิ่งอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ย เอ้าเจอจริงด้วย อุ้ย Evil Sonic Devil ดิเอ๊ะหรือ Evil เอ๊ะ Devil เอ๊ะเออนั่นแหละนะมีอีกไหมหาทุกก้อนเลยทีนี้ โอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะโอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลย อุ้ยเฮ้ย เห็น Sonic กระโดดไปทางนั้นน่ะ หรือว่าทางนั้นมีอะไรหรอ พวกนายรู้หรือเปล่า อุ้ยดูดิเขากระโดดไปกันใหญ่เลยอะ ว่าไงเพื่อนนายจะไปทางนั้นกันหรอ ฉันไปไม่ได้อะเคยกระโดดแล้วมันไปไม่ถึง เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ดีๆเราก็กลายเป็น Sonic ยูนิคอร์นได้ด้วยแหละ อุ้ยหรือว่า Sonic ทุกตัวที่เราหาชิ้นส่วนเจอเราสามารถแปลงร่างเป็นเจ้านั่นได้หรอ โอ้สุดยอดเลยถ้าเป็นแบบนี้อาจจะกระโดดถึงก็ได้นะเพราะว่า Sonic ยูนิคอร์นเนี่ยก็มีพลังที่แข็งแกร่งมากมาลองดูกันดีกว่า ฮึบ หุยถึงจริงด้วย นี่ไง เฮ้ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาได้แล้ว ไหนอะอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นมีเลยอะซอกไหนอะนี่ฉันกำลังกลายร่างเป็น Sonic อยู่ด้วยนะ นี่เรากลายร่างเป็นtransparent Sonic ได้ด้วยอะดูดิ Sonic ใส Sonic ใสๆ หรือว่าอยู่บนเนี้ยเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ยขึ้นไปไม่ได้ อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว Angel Sonic แหละ นี่เราแปลงร่างเป็น Angel Sonic ได้ด้วยเฮ้ยพวกนายขึ้นมาดิข้างบนมี Angel Sonic ด้วยอะโคตรเท่เลยแน่เพื่อนๆขึ้นมาแล้ว แล้วหลังจากนี้จะมี Sonic อะไรอีกบ้างไหมนะ แถวนี้จะมี Sonic อะไรให้เก็บอีกบ้างปะ เฮ้ยขอไปทางนั้นกันอะ ไปด้วยดิ เอ้ยนายอย่าเหยียบหัวเราดิ โอ้เขาโดดไปทางนั้นกันใหญ่เลย ว้าไม่ถึง นี่ลองกระโดดจากตรงนี้ดู ฮึบ อุ้ยถึงด้วย ฮึบ อีอุ้ยนั่นหรือเปล่า มีปุ่มสีสีอยู่ทางนั้นอะ จึ๊บนี่ไงซัน Sonic นี่โอ้โหสว่างมาก เปิดไฟ ให้กับบ้านของท่านได้เลยนะฮะ ว้า เอาแหละถึงเวลาต้อง log out จากเกมแล้วอะเล่นมานานมากเลยต้องไปหาอะไรกินซะแล้วหิวข้าวหิวข้าวอ่ะนะ ทำไงอ่ะจิ้มจิ้มปุ่มที่คอมได้ไหมตุตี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  ว้าวดูเหมือนว่าจะได้ออกแล้วหรือเปล่าเนี่ยมีแฝงขึ้นด้วย